สวัสดีครับจากเพจร้านพรประสิทธิ์การช่างนะครับ วันนี้มาติดตั้งกระจกบ้านพี่เอ๋หมู่บ้านธัญพรรังสิตคลอง8นะครับเป็นกระจกอลูมิเนียมสีอบขาว เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ ตัวนี้บ้านเป็นบ้านรีโนเวทนะครับก็เปลี่ยนจากวงกบไม้เป็นอลูมิเนียม นะครับ ตัวนี้เป็นด้านหน้าบ้านจะเป็นบานกระทุ้ง ข้างนะครับ3บานนะครับและอีกบานก็กระทุ้งข้างเหมือนกัน แล้วก็ ซอยลูกฟักนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นด้านในบ้านนะครับได้รีโนเวทใหม่ปุ๊บ จะมี มุ้งลวดนะครับในตัว นะครับ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็น กระจก บานกระทุ้งเหมือนกันกระทุ้งข้างนะครับ ติดพร้อมมุ้งลวดนะครับบานนี้จะไม่ซอยลูกฟักนะครับผมเดี๋ยวเอาไปลงตัวด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะติดเป็นกระจก บานเลื่อนสลับพร้อมมุ้งลวดซอยลูกฟักนะครับอลูมิเนียมสีอบขาวกระจกเขียวใสตัดแสง นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เพจร้านพรประสิทธิ์การช่างนะครับหรือช่อง YouTube นะครับ ตัวนี้ ถ้าลูกค้า สนใจก็สามารถส่งขนาดคร่าวๆมาให้ทางร้านตีราคาได้นะครับผม วันนี้ทางร้านต้องขอลาไปก่อนจะอัปเดตลงให้ชมอีกทีนะครับสวัสดีครับ